ครับผมก็สวัสดีนะครับ member ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับกิจกรรมเทรดทุกวันแจกทุกวันกลับมาแจกกันอีกหนึ่งวันนะครับผมสำหรับประจำวันที่ 14 เมษายนนะครับตรงกับวันสงกรานต์ของเราเลยนะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับนะฮะผู้มีสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็น X เนี่ยหรือ XM นะครับที่มียอดการเทรดกับเรานะครับของเมื่อวานนะฮะเราจะเอามาจับรางวัลในวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ได้รับรางวัลนะครับติดต่อมาที่ ไลน์แอดในส่วนของแอดในส่วนของ Goo Invest นะครับจะมีแอดมินนะครับคอยส่งลิงก์ให้สมาชิกได้ลิงก์ของเรานะครับไปแชร์หน้า Facebook ของท่านและเปิดเป็นโหมดสาธารณะแค่นี้สมาชิกก็สามารถที่จะได้รับรางวัลแล้วนะฮะ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มี5รางวัลด้วยกันด้วยครับที่จะมาแจกกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจับรางวัลตั้งแต่รางวัลแรกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรางวัลแรกเป็นหมายเลข <coughs> ตัวนะครับ 89101460ขอโทษทีครับพูดผิดนะฮะ ขออนุญาตนะครับ 89 89101406ครับไม่ใช่60นะครับ406นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับหมายเลข member แรกนะครับ89101406นะฮะต่อไปเลยครับ หมายเลขถัดไปที่ได้รับรางวัลนะครับ60738968นะครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ607 60738968นะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วเราก็จับต่อในส่วนของรางวัลที่3กันเลยนะครับ ต้องขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับเด้งไปที่เกม หมายเลขที่3ครับ เป็นหมายเลข 261 250 23ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ 261 250 23ครับ แล้วก็ไปต่อที่รางวัลที่4กันเลยนะครับ สำหรับรางวัลที่4นะฮะ เป็นหมายเลข 52065676ครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ 52065676ครับ ทั้งหมด4หมายเลขแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความทั้ง4หมายเลขนะฮะและต่อที่หมายเลขสุดท้ายของเราประจำวันนี้นะครับวันที่14เมษายนครับ เป็นหมายเลข 491 723 32ครับ ย้ำหมายเลขกันอีกครั้งครับ 491 72 332ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทั้ง5 member ของเราที่มี สิทธิ์รับรางวัลกับเรานะครับสามารถติดต่อมารับรางวัลของเราตั้งแต่วินาทีนี้ครับผมจนไปถึงเวลา 5:59 น.นะครับถ้า ติดต่อมาหลังจากนั้นถือว่าสละสิทธิ์นะฮะ ยังไงก็รีบๆติดต่อเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ รางวัลละ10เหรียญนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไว้ให้สมาชิกได้ร่วมกิจกรรมนี้กันอีกนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามารับรางวัลกันเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างติดต่อเข้ามารับรางวัลกันน้อยนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามารับรางวัลกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้อีกนะครับในส่วนของกิจกรรมแจกรางวัลในเรื่องในส่วนของกิจกรรมมือใหม่หัดเทรดนะครับนำลิงก์ของ YouTube มือใหม่หัดเทรดครับ ไปโพสต์บน Facebook ของท่านและเปิดเป็นโหมดสาธารณะนะฮะ ครบ1วันนะครับผมรับรางวัลกับเราไปเลยครับ10เหรียญนะครับ5ท่านแรกในการแชร์นะครับผมแชร์แล้วแล้วก็ทักเข้ามาที่ LINE แอดแล้วก็ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไว้ด้วยนะแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ